สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับบอสโจมาแล้วนะครับ
นี่อยู่ด้วยกันไปด้วยกัน
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะแทบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ด้วยกัน ป่วยกันมาส่งกัน
หน้าสาวน้อย
ก็บ่ได้คิดว่ามาส่งแล้วสุดท้ายเราก็สิได้กลับไปเนาะนางก็บอกอยู่แล้วว่าสองเดือนเดี๋ยวสองเดือนฉันหายนะฉันก็จะกลับไปอะไร
พี่เปานี่อยู่ด้วยกันตั้งแต่โน้น ไปงานไปอะไร
แม่นอยู่นำกันนอนนำกันถ้าขนาดแบบอย่างเงี้ยก็อยู่กินนำกันตลอดช่วงซ้อมช่วงหยังนี่อยู่นำกันตลอด
อืม
แม่น
เออนี่แหละคนเราก็บ่สิว่าแต่ยามมีชีวิต
อายุจริงๆน่ะเขาเป็นน้องเขาเป็นน้องข้อยเดะ
ต้องสร้างพลังบวกให้กันหลายๆฮักกันแพง
สามสิบห้า สำหรับบัตรตามบัตรก็สามสิบสามปี
อายุคนเฮาอย่างหลายก็บ่กลายเกินร้อย
อืม
หยังก็บ่สิปล่อยลงห้อยเกิดที่เขาเอาไฟเผาก็บ่ฮ้อนนอนมุ้งก็บ่เปียกยังว่าล่ะ
เจเจบ่มานำ
ที่มีลมหายใจนี่คือชีวิตอยู่
อืมเจเจติดเรียน
เป็นพลังบวก
เดินทางไกล
รักกันเยอะๆรักกันมากๆเด้
แม่นครับมีต้นกันนะโอ้ฝนตก
อ พร้อมกับ เอฟ ซี ครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา
อืม
สนับสนุนช่วงของกัน รักกันแพงนะครับ มนุษย์ร่วมโลกเนาะคือว่ามนุษย์ร่วมโลก
ฮักกันล่ะเนาะไกลปานใดเราก็ได้มาหามาส่งเทื่อสุดท้าย
ใจนะครับระยะทางไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่วันนี้
ครับ ไกลปานใดเราก็ฮักกันเนาะเรามาหากันมาส่งกันเทื่อสุดท้าย
โอ้จากอีสานขึ้นมาฮอดภาคใต้เนาะ ประจวบเนาะ
ถ้าบ่ได้มาจั่งซี้บ่ได้มาหากันเดะอยู่พี้หัวหินนี่บ่ได้มาจักเทื่อ
นานเลยอ่ะ
แม่น คันเที่ยวก็จักสิเอาเวลาใดมาเที่ยวจั่งซี้น่ะ
ผู้เอกเราก็บ่ได้เมียบ้านนี่โดนโดนปีหนึ่งบ่ได้กลับมาสองเทื่อเด้
แม่น
บ่ได้กลับมาสองสามเทื่อ ก็มากับแม่เสียปีที่แล้ว พอเราอยู่ก็เหรอ
แต่พ่อเลาอีหลีเลาก็ยังบ่รู้ว่าลูกเลาบ่สำบายนี่พ่อเลา
อ่า
บ่บอกเลย
แล้วแต่ตั้งใจ
แม่น
หลายอย่าง
แล้วเลาก็กำชับพี่แดงว่าอย่าอย่าบอกครอบครัวเด้อว่าเลาบ่สำบายเลาบ่อยาก เลาบ่อยากให้ผู้ใดมาเห็นเลาในสภาพที่แบบบ่สวยงาม บ่หล่อบ่สวยจั่งซี้นะ แล้วก็กำชับบอกพี่แดงว่าอุ้ยอย่า
เพิ่นก็ขอแสดงความเสียใจ
อย่าบอกอ่าที่บ้านนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวฉันก็หายแล้ว
ในการสาธิต
นางสิคิดว่านางหายนางก็เลยบอกว่าบ่ต้องบอกครอบครัวดอกย้านครอบครัวเป็นห่วง
อย่างครอบครัวไม่สบายใจ
แม่น ย้านกลัวครอบครัวเป็นห่วงว่า
กัน
แบบในกับ
เขาไม่สบายนะแล้วเขาไม่อยากให้มาเห็นในสภาพที่เขาไม่โอเค จั่งซี้แหมโทรมจั่งซี้นะ
แม่แพ้น่ะเสียฮอด นะครับผมฝาก
แต่ส่วนมาก
ก่อนที่จะ
อธิษฐานดีแล้ว
เจอกันล่าสุด พี่ก็ไม่ได้เห็นหน้าแกที่แบบสภาพแบบ
บ่เห็นแบบบ่เห็นคือบอสเห็นแม่นบ่ตอนมาลาแม่นบ่
ไป ใช่พี่กำลังไปพี่กำลังอยู่พี่กำลังเข้ามาไงพี่ก็ไปที่ ก็เห็นแก ดูดีอะไรอยู่นะ
อ่า
ประมาณงานนี่
คือเดินอะไรอย่างเงี้ยได้ปกติ
แต่แต่ แต่ แต่ที่เขาเป็นน่ะคือเรา เราไปไปใกล้เขาไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นโรคติดต่อ มันวัณโรคอะเนาะ มันใกล้ไม่ได้
คนผู้คน ให้หอสองไปตาม
ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยตัวบักแห้งเลย
พอดีเลยเราเดินแล้วเข้ามาตรงนี้พอดีเลยฝนตกเลย
ใช่ แมนเข้ามาพอดีเลยฝนตก
รถเราก็อยู่ตรงนั้น
เป็นง่ายสุดว่าเราดี นั่นแหละแค่เจอแค่ขั้น แค่แค่นั้นเลย ที่นั่นคืออะไร
แล้วมา มากับมาโทมช่วงสายใยกับออมแอมไปทัวร์คอนเสิร์ตต่างประเทศพอดี ซึ่งมันเลี่ยงไม่ได้ ครอบครัวกับมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลย แต่บ่เคยบ่เคยเห็นครอบครัวเขาเจ้าจักเทื่อครั้งแรก ส่วนมากก็จะเห็นครอบครัวที่แม่แม่ที่เขาเลี้ยงมา อยู่หัวหินเห็นอยู่แต่ว่าครอบครัวอีหลีเพิ่นบ่เคยเห็น แล้วก็ครอบครัวทางแม่อยู่ทางศรีราชานี่ก็เห็น เพราะว่าศพเคลื่อนไปเคลื่อนไปเมรุแล้ว
เข้ายากเลยนี่
ฝนน่ะ
ทางนี้เนาะ
เวลาเดิมเลยทุกวันเลย
บ่
มันมันมันเป็น
เวลานี้เลย
มันเป็นพื้นที่เพิ่นอยู่นี่แหละทางประจวบของนี่จะอำฝนเริ่มอยู่นี่ตลอด เออ
เพราะว่ากลัวมันอันนี้ไม่ได้
การแสดงเรานี่แหล้วเนาะ เออไปบอกให้แล้ว <laughs>
มันหาฟ้าหาฝนบ่ได้เลยมันต้องมันต้อง เออ ลงเศร้าเด้อฟ้าฝนก็ได้ฟ้าฝนชลประทาน
ครูเอ เจ้าต้องให้เซาเดะเพราะว่าลูกเต้าเจ้ามาส่งหลายเดะ
แม่นแม่นเจ้าที่เจ้าทางก็ได้เอา
ลูกเต้าเจ้า
ให้
เจ้าสิมาเฮ็ดให้อายคนบ่ได้เดะงานเจ้า เฮ็ดให้มันให้มันลุล่วงก่อนแหม เฮ็ดให้มันลุล่วงก่อนแหม คันสิตกก็แล้วงานแล้วจั่งตก ให้มันแล้วงานก่อนแม่ มันอายคนเด้ ลูกเต้าเอาการแสดงมาบักหลายเลย เอามาให้แสดงให้เจ้าเบิ่งเทื่อสุดท้ายน้องๆก็สิมาร้องเพลงสู่เจ้าฟัง
มาให้
หนูขับคนเดียวมาคนเดียวแล้ว
ได้ติดต่อแกไหมล่ะได้ทักหาแกไหม
ติดต่อไปแล้วแต่แกไม่ได้ตอบน่าจะแบบมาโรงพยาบาลเลย
นี่แค่สั่งงาน
สั่งงานไว้สั่งออเดอร์ไว้ว่าทักหาซ้อนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คนทำชุดทำหัว
สวมชุดด้วยกัน
สั่งของสั่งอะไร
สั่งของสั่งอะไรครูเอแนะนำมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วครับ
ตั้งแต่วงกำลังปังตั้งแต่แรกๆมาเลยอ่ะ
เนี่ยเวลาไปชลบุรีก็ไปนอนบ้านพี่เบล
ใช่
ไปด้วยกัน
ชลบุรีก็มานอนบ้านเบล
ไปนอนบ้านอีเบลกัน ถ้าไม่มีที่นอนเปาไปนอนบ้านอีเบลกัน นี่ก็บอกว่าไปได้ตลอดเลยนะเนี่ยก็นอนเรียงกันอยู่หน้าบ้าน แต่ปีนี้ยังไม่เจอกันเลยเนาะ
เจอล่าสุดก็คือวัดเขากระกระบกไหม
เออเขากระโบก
น่าจะเขากระบก
แล้วแล้วตอนเขาป่วยเขาบอกพี่ไหม
บอกอยู่แค่ว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ค่อยทันเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยแค่นั้นแหละแล้วหลัง
ใช่ นี่ก็โทรไปตอนอยู่ฮ่องกงว่าอีเปา กูว่ากูจะไปหาหมอว่ะเปา กูไม่โอเคมันว่า ก็แล้วแม่ไปเลย ไปเลยไปโรงพยาบาลเด้อข่อยบางเสียมันจังมันจังดีไปโรงพยาบาลสารคามน่ะสารคามมันอินเตอร์ไงสารคามมันอินเตอร์แล้วมันรัฐบาลในบัตรสามสิบบาทไง ก็อยากให้ไป แต่ก็ไม่ไปไปโกสุม ไปโกสุมบัดนี้ใกล้ๆอืม นี่แหละครับวาระสุดท้ายของชีวิตคนเฮา
เอาถือว่าแกไปดีแล้วล่ะเนาะ
ครับ
เอาแกเหนื่อยมามากพอแล้วแกถือว่าแกได้พักผ่อนไป
เฮากลับมาส่งเทื่อสุดท้าย โอเคครับพี่น้องครับ